3/2นะคะนักเรียนที่ร่วมแสดงในชุดนี้ได้แก่เด็กหญิงอภิสมัย
พ่อหนุ่มถ่ายภาพนิ่งไง
เด็กหญิงณัฐธิดา เด็กหญิง นิรัญชยา เด็กชายกิติพัฒน์เด็กหญิงกัญญาพัฒน์
ชอบขยี้ตา
เด็กชายวัชรากร เด็กหญิงกัญญาพัฒน์เด็กชายธีรณัฐเด็กหญิงโย เด็ก พนันเด็กหญิงภัทรวดี เด็กหญิงไอริน เด็กชายจิรวัฒน์เด็กหญิงรัชยา เด็กชายทรัพย์สิน ฟ้า เด็กหญิงการพิชา เด็กชาย นักคามาเด็กหญิง พรพัฒน์เด็กชายสันติภาพ เด็กหญิงอิสริยาพร เด็กชายกองธรรม
จะเต้นได้ไหมเนี่ยมอสอ่ะ
เด็กหญิงพัศวรรณเด็กชายระพีพัฒน์นะคะ เชิญชมการแสดงชุดที่ 11 ของอนุบาล2ชุด ทูมัส ของ3/2เชิญชมค่ะ
ชอบขยี้ตา
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยอม ช่วยได้ไหม ดวงใจฉันปลิว มากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so ต้องตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา my eyes เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว มันมากับใจที่ยังมัว สิ่งซ้ำๆเมื่อดูสวยแม้ มัว แข็งแรงตาและแกล้งเจอเธอ การลองคบแป๊บเดียวใจจะเริ่มก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว ช่วยๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so เหตุที่เลยไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Yeah, too much, so much, very much อยู่ๆฟ้าตกเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มเห็นชัด
แรกๆก็ดูงงก็ดูว่าน่ารักใช่ไหม
เริ่มซีนางเอกคนหลังบอสผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action
จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมไปอยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปวัดอะ
ผิดหวังยังกับพระรอง
โซลองลองลองหน่อยเจใช่ไหม เห็นแล้วรักสีชมพู
ไม่จำคำกูว่า love you too much
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว ช่วยๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so ต้องตาย เหตุที่เลยไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
สนุกสนานนะคะ
ขอ เยี่ยมมาก
ปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ
หมอจะคันตาสิลูก
อาชิดแถวไปได้นะครับชิดแถวไปได้ นะครับ ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ไปตั้งแถวถ่ายรูปไว้ที่ระลึกนะครับ